สวัสดีค่ะ ช่องมีบุญ สองแปดเก้า ทารอตค่ะ วันนี้แม่หมอบุญนะคะ ดูดวงเป็นแบบ random ค่ะ ในหัวข้อนะคะ story ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ แม่หมอดูดวงเป็นแบบ random นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครดวงหนึ่ง อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ถ้ารู้สึกว่าตรงรู้สึกว่าใช่แม่หมอฝากกดถูกใจกด Subscribe ใครผ่านเข้ามาอย่าลืม กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ ค่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้นะคะ ทั้งสองคนนะคะ ต่างไปอยู่ในที่ที่ของตัวเองนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะคะ ความสัมพันธ์ได้จบลงไปอย่างกระทันหันนะคะ มีไพ่ Tower เข้ามา คือจบกันไปอย่างกระทันหันและนะคะ ต่างคนก็ต่างไปโฟกัสหน้าที่การงานของตัวเองคนกองนี้ก็ไปโฟกัสหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเอง ส่วนเขาก็ไปโฟกัสหน้าที่การงานของเขานะคะ และนะคะ คนที่คุณมีความสัมพันธ์ด้วยคนนี้นะคะ เป็นคนทางต่างถิ่น ต่างแดน ต่างประเทศต่างชาติเลยนะคะ เป็นคนที่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาหากันนะคะ เป็นคนที่อยู่โซนแบบโซนติดชายทะเลนะคะ จะเป็นคนที่คมๆเข้มๆหน่อยนะคะ มีหนวดมีเขานะคะ หรือนะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่ในธาตุน้ำ ราศีมีน ราศีกรกฎ ราศีพฤศจิกนะคะ นิสัยก็จะเป็นคนที่ในลักษณะธาตุน้ำนะคะ ก็จะเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย หวั่นไหวง่ายนะคะ ไม่ไม่ค่อยมีความมั่นคงในด้านจิตใจเท่าไหร่ค่ะ แต่นะคะในระหว่างที่คุณสองคนแยกกันไปนะคะ แยกห่างกันไป ต่างคนต่างไปอยู่ในมุมของตัวเอง ก็ยังรู้สึกว่ายังมีความรักให้กันอยู่นะคะ ยังถือความรักความรู้สึกไว้อยู่นะคะ และนะคะ คนคนนั้นนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างอาจจะมีตัวเลือกนะคะ เขาอาจจะกำลังคิดทบทวนอยู่ว่าความสัมพันธ์นี้เขาจะกลับมาดีไหมหรือนะคะ เขาจะไปเลือกทางใหม่เส้นทางใหม่ดีนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองก็ออกแนวมีตัวเลือกนะคะ และอาจจะมีปัญหาการเรื่องบุคคลที่สามด้วยนะคะ เขาอาจจะมีมากกว่าคุณในความสัมพันธ์ ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวนะคะ ตัวคุณเองก็น่าจะรู้ค่ะ ก็เลยแบบจบกันไปอย่างกระทันหันนะคะ ตัวคุณเองก็ยังรู้สึกเสียใจอยู่นะคะ รู้สึกเสียดายวันเวลานะคะ ยัง ยังร้องไห้ ยังรู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเหมือนโดนหักหลังนะคะ โดนแทงข้างหลังนะคะ และคุณนะคะ ยังจมปักอยู่กับ อดีตนะคะ ไม่มองไม่มองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเลย อาจจะมีโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามาแต่ก็ไม่ได้สนใจนะคะ ยังรู้สึก เจ็บปวดอยู่กับความรักนี้อาจจะยังรอคอยอยู่ก็ว่าได้ และนะคะเขาอาจจะเดินทางมาด้วยความรวดเร็วเลยนะคะ เดินทางมาหาคุณนะคะ มาด้วยความรู้สึกที่ ก็อยากจะกลับมานะ เพราะว่ายังรู้สึก ยังรู้สึกรัก ยังรู้สึกคิดถึงอยู่ ตัวเขาจะพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่นะคะก็ต้องทำใจนะคะว่ากลับเข้ามาก็อาจจะยังมีความสัมพันธ์ที่เป็น เราสองสามคนนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็จะยังไม่ได้เป็นคุณจะไม่ใช่คนคนเดียวในความสัมพันธ์ จะยังไม่ใช่ number one นะคะเขาอาจจะกลับมาด้วยความรู้สึกเสียดาย นะคะ แบบยังถือเหรียญไว้อยู่ ยังถือความรู้สึกไว้อยู่ แล้วก็คนนี้เขาจะมาเร็วไปเร็วนะคะ <laughs> เขาจะมาด้วยความแบบ ฟึบฟับอะเหมือนแบบผู้ชายขี่ม้าค่ะ ก็จะมาด้วยความรวดเร็ว มาไวไปไว จบไวคิดไว รักไว เลิกไวประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะต้องทำใจนะคะ ค่ะ ใครรู้สึกว่าตรง รู้สึกว่าใช่ก็ฝากเมนไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะ